ครับ
เออเรามีถามเนาะเรื่องประเด็นเพราะว่าจริงๆระบบอังกฤษหมายถึงว่าที่เป็น linear program ของในประเทศอังกฤษเลย A-Level เหมือนกันนะคะกับที่เป็นตัว unit ที่เป็น module program modular program ของที่เราก็จะมีความแตกต่างเรามีถามเขาเรื่องของการที่การแบ่งสอบอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จริงๆเหมือนเขาแต่ว่าอยากได้โดยภาพรวม overall ที่ทำให้เด็กเขารู้สึกว่าเหมาะกับคอร์สเขาหรือฟิตกับตัวนั้นมากกว่าเพราะถ้าถามเองเนี่ยเราก็ยังเชียร์ค่ะว่าอย่า retake เยอะ
อย่า retake เยอะ
หรือว่าอย่า retake เลยก็จะยิ่งดีใช่ค่ะ
เออ อย่า retake เยอะอย่า retake เลยอย่างมากเนี่ยสมมุติเรา A level สองปีเนี่ยในไหนเราเป็น international เนี่ย
ค่ะ
เราเรียน international A level เนี่ย เราสามารถแบ่งสอบ เอ เอส กับ เอ ทู ได้อยู่แล้วก็ปีแรก เอ เอส ปีสอง เอ ทู นี่คือเหมาะสมสุดหรืออย่างใครมา
ค่ะ
homeschool กับเราเนี่ยสมมติถ้าเวลามันสั้นกว่าสองปีเนี่ยบางทีก็ก็มันอาจจะมีหลายรอบได้แต่ว่าก็พยายามให้การสอบครั้งหนึ่งมันมีหลายโมดูลที่สุด
เพราะจริงๆเรายกตัวอย่างเด็กที่เรียนที่เรานะคะที่เป็น
อืม
full time ที่เป็น
ครับ
intensive program ว่าโอเคมันทำได้ไม่ใช่ทำไม่ได้ไม่บอกว่าอ้าวออกมาเรียนกับที่เราออกมาเรียนกับครูตู่แล้ว Imperial จะไม่รับไม่ใช่นะคะเรามีเด็กที่อยู่ Imperial เรื่อยๆนะคะ
ใช่ใช่ครับใช่คือมันมันของของที่ที่ที่ ยู เค เนี่ยเขาเขาไม่ได้ดูครับว่าโรงเรียนสอนแบบไหนเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วจริงๆเราก็เหมือนโรงเรียนอื่นแหละคือเราสอบ
ค่ะ
A level ที่เราได้สอบ ไอ จี ที่เราได้แล้วก็ได้
ค่ะ UCAS Center ได้
วุฒิก็เป็น UCAS Center ได้สมัคร Common App ได้มันไม่ได้ต่างกันมันสุดท้ายขึ้นกับตัวเด็กแล้วก็ขึ้นกับระบบ support ในโรงเรียนชื่อคือชื่อไม่มีประเด็นอะไรเลย
ค่ะ ใช่
นะครับสามารถทำได้หมด
จริงๆเราแอบถามเขานะว่าดูชื่อโรงเรียนไหมมี stat เก่าเก็บนู่นนี่ไหม ไม่
ไม่ไม่ได้สนใจ individual เพียงแต่ว่าคุณจะโชคดีหน่อยถ้าคุณอยู่ตรงที่ที่ support ดีแค่นั้นเอง
ถูกค่ะเป็นเรื่องที่ถูกต้องโอเค
ครับ อืม
แล้วถ้าสมมุติว่า ไม่ได้เป็นช่องทางของการทำ A-Level อะฮะการทำ Foundation จริงๆ ช่วงนี้อาจจะเป็นเทรนด์ของหลายๆบ้านที่
อืม
มักจะเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยเอาเด็กย้ายไปทำ Foundation สองปี A-Level ทำปีเดียวเข้ามหาลัยตรงนี้มีโอกาสในการได้ U-Top เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
อืม
ก็จริงๆอันอันนี้ต้องต้องโยงกลับไปที่เรื่องวันก่อนที่เราคุยเรื่อง ยู ซี แอล เนาะคือในยูซี
ใช่ค่ะ
แอล เนี่ย <coughs> มันมี Foundation
ค่ะ
ครับคือคือจริงๆเนี่ย Foundation เมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นมันเป็นอะไรที่มหาวิทยาลัยบางที่เนี่ยเขาสร้างขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่วัตถุประสงค์หลักเนี่ยคือเพื่อที่จะให้เด็กที่จบ High School Diploma จากประเทศอื่นที่ถือว่าเลเวลน้อยกว่า A level เนี่ยสามารถมาเรียนตรงนี้ปีหนึ่งก่อนจะเข้าปีหนึ่งได้แต่หลังๆเนี่ย
อืม
Foundation มันผลิตออกมาในมุมอื่นมากขึ้นเช่นใช้แทน
ค่ะ
Year สิบสาม หรือจบ
อ่า
ไอ จี แล้วอยากลัดปีก็ไปได้เลยอะไรประมาณนี้มัน
ค่ะ
Foundation หลาย ๆ ที่อ่ะเป็นตัวที่คุณภาพต่ำลง
อืม ค่ะ
คราวนี้ปัจจุบันอ่ะ Foundation ที่ดีๆนะครับอ่ามันมันก็ยังมีพอมีอยู่บ้างนะ แต่ว่าในที่ที่ดีมากๆเนี่ยก็คือ Foundation ของ University เองเลยเนี่ยมีสองที่ที่ถือว่าดีมากก็คือ
ก็คือ Imperial ยอมรับด้วย
Imperial ยอมรับด้วยก็คือจะมีของ ยู ซี แอล กับ Warwick นะครับซึ่ง
ค่ะ
Foundation ของ ยู ซี แอล กับ Warwick เนี่ยมันจะเป็นอันที่เราต้องเราจะต้องไม่ได้เรียนมาใน route ของ A level หรือ ไอ บี ที่สามารถเข้าปีหนึ่งได้ตามปกติ
ค่ะ
แต่ว่าเราต้องมาในระบบของแบบอย่างเช่นระบบไทย เราเป็นเด็กจบม หก แล้วเราไม่ได้อยากจะทำ A level สอง ปีก่อนเข้าปีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เราก็มาเรียน Foundation ของ ยู ซี แอล หรือ Warwick เนี่ย
ค่ะ
ก็จะสามารถ progress ขึ้น University ที่เราต้องการได้ อย่างอย่างที่เราคุยกับ ยู ซี แอล เนี่ย Foundation ยู ซี แอล เนี่ยพอเราเรียนจบ หนึ่ง ปีเนี่ยเด็กประมาณครึ่งหนึ่งเนี่ยก็คือ progress ต่อปีหนึ่ง ยู ซี แอล
อืม
แต่เด็กอีกครึ่งหนึ่งเนี่ย progress ไปที่ U top อื่นๆซึ่งรวมถึง Imperial ด้วย อาจจะยกเว้น Oxford Cambridge นะ แต่ว่ารวมแต่อย่าง
ใช่ค่ะ
Imperial อยู่ใน list แต่พอเรามาคุยกับ Imperial อีกวันเนี่ย Imperial เขาเราก็ถามเขาอย่างเงี้ยว่าเอ้ยเมื่อวาน I คุยกับ ยู ซี แอล มาเขาบอก Foundation ยู ซี แอล อ่ะเข้าปีหนึ่ง U ได้เขาบอกใช่นั่นคือตามกติกาแต่จริงๆแล้วอ่ะมันเข้าได้น้อยมากที่ผ่านมาเหมือนจะมีแค่คนเดียว
คนเดียว
อะไรประมาณเนี้ยซึ่ง มันเลยกลายเป็นว่าเขาบอกนะตามกติกานะเรารับอ่ะเรา U เอ่อ Imperial เนี่ยเรารับ U เอ่อ Foundation จาก ยู ซี แอล แล้วก็ Warwick
กับวอริกก็จริงใช่
แค่สองที่นะครับแต่ว่าคนที่เข้ามาได้จริงๆอ่ะมีน้อยมากสุดท้ายเนี่ยมันก็เป็นเด็ก
อืม
A level เด็ก ไอ บี ตามปกติมากกว่าเราไม่ได้บอกว่า
ล่ะ
Foundation เขาไม่ดีนะแต่เอาจริงๆเนี่ยเรียน A level มามันอาจจะมีความพร้อมมากกว่าหรืออะไรประมาณนี้ก็ก็ก็พูดนั้น
เราก็เลยเล่าให้เขาฟังเนาะว่าจริงๆปกติเด็กพวกเด็กทุนอะไรเงี้ยค่ะจากของที่ไทยเวลาที่เกิดเขาจบม
อืม
หก แล้วเนี่ยเขาก็มักจะย้อนมาทำ A-Level สองปี
ครับ
เพื่อที่มีโอกาสในการเข้ามหาลัยตัวท็อปจริงๆมันเปิดประตูสู่ออกบริดจ์เพิ่มเติมด้วย
อืม ใช่ถูกครับถูกคือไม่ถ้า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 ตอนนี้มีใครฟังอยู่แล้วมองเรื่องเนี้ยคือไม่ได้อยากให้มองเรื่องของเวลามากขนาดนั้นเนาะ
ค่ะ ถูกค่ะ
อยากให้คิดอย่างนี้ครับว่าสมมตินะจริงๆนะเราจบม หก นะพอเราจบม หก ปุ๊บเนี่ยสมมติเพื่อนเราปกติเขาเรียน university อ่ะสมมติเขาเรียนเมืองไทยอ่ะ
อืม
เขาเรียนปริญญาตรีเมืองไทยสี่ปีแล้วก็เรียน master degree อีกสองปีเป็นหกปีเนาะสมมติเราจบม
สองปี
หก แล้วเราบอกว่าเราต้องไป A level สองปี
อืม
อ่ะเราไป A level สองปีแล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราไปเรียนปริญญาตรีที่อังกฤษเนี่ยสามปี
ค่ะ
ซึ่ง A level สองปีเนี่ยมันพาเราไปเข้า U อะไรก็ได้ที่อังกฤษเนาะเรียนปริญญาตรีสามปีเสร็จปุ๊บ
ค่ะ
Master Degree ที่อังกฤษเรียนปีเดียวหกปีเท่าเพื่อนเลยหกปีเท่าเพื่อนนั่นหมายความว่าการเรียน
หนึ่งปี
A level ซึ่งดูเหมือนหลายคนชอบใช้คำว่าเรียนซ้ำแต่จริงมันไม่ซ้ำนะเพราะ A level มันสูงกว่าม หก
ถูกค่ะ
การเรียน A level อีกสองปีแล้วค่อยปริญญาตรีสามปีแล้วค่อยปีหนึ่งปโทอ่ะสุดท้ายคุณจบ Master Degree เท่าเพื่อนแต่มันคนละเลเวลละ
อืม
เพราะนั้นอยากให้ให้มองว่าอย่ามองเรื่องเรื่องเรื่องเสียเวลาเพิ่มเติมในชีวิตขนาดนั้นนะเพราะจริงๆเนี่ยมันเป็นการเสียเวลาแค่ชั่วเสียเวลาแค่ชั่วคราว
ค่ะ
หลังจากนั้นก็คือมันดีกว่าในระยะยาวแน่นอนครับอืม
อืมแต่แต่มองอีกมุมหนึ่งพี่ป๋องแต่รู้สึกว่าปกติเด็กหลายๆคนแม้แต่ตอนเนี้ยเขาเริ่มกลายเป็นว่าเฮ้ยไม่ได้ฉันจบแล้วฉันต้องต่อมหาลัย <laughs> มันกลายเป็นไปล็อกจับตัวเองในเรื่องของเวลาอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายกลายเป็นสิ่งที่เข้าไปคณะผิดก็มี
อืม อืม
เรียนไปไม่ชอบก็มี
ฉันต้องเข้ามหาลัยละไม่ว่าฉันจะได้
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ ที่ไหนก็แล้วแต่
คอร์สไหนที่ไหนก็แล้วฉันต้องเข้าละเพราะเพื่อนฉันเข้าหมด
ใช่
ไม่ต้องไปยุ่งกับคนอื่นขนาดนั้นคนอื่นเขาไม่ได้สนใจเราขนาดนั้นเหมือนกันเราต้องสนใจชีวิตตัวเองว่าสุดท้ายระยะยาวเราจะเอาอะไร
พูดถึงทั่วไปอะค่ะปกติโรงเรียนที่เป็นแนว
อืม
Sixth Form College เนี่ยเด็กเยอะมากนะคะที่สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองแล้วย้อนมาทำ A-Level
อืม
เด็กที่จบจากฮ่องกงบางคนจบมหาลัยแล้วด้วยซ้ำก็ย้อนกลับมาทำ A-Level ใหม่เพื่อเข้ามหาลัยตัวที่ดีขึ้นก็เป็นการเปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะ
อืม อืม ครับ